เอามา สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับ พบกับช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะครับ วันนี้นะ ผมมีรถสวยๆนะครับ เข้ามาให้ชมอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้า Vios นะครับ 1.5 นะครับ S นะครับ ตัวไมล์ดิจิตอลตัวพิเศษนะครับ เดี๋ยวยังไงตัวนี้นะ ผมให้ชมรอบคันก่อน เดี๋ยวมาสรุปกันอีกที นี่นะครับ สภาพโดยรวมนะครับ เดี๋ยวให้ชมมันก่อนนะครับ สีสันรอบคันนะ ผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ นี่ครับ สภาพกริบนะครับ บอกเลยว่าสวยจริงๆครับคันนี้นะ รถบ้านแท้นะครับผมตัวนี้นะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ เป็นตัว S นะครับไมล์ดิจิตอลนะครับโฉมนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ปี 2004 นะครับ สภาพนี้ผมบอกเลยว่า หานะครับ ยากนะครับ ที่จะได้เดิมๆอย่างนี้นะ สีสันสวยงามรอบคันนะ ตัวนี้ครับ ผิวพรรณสวยนะครับ สีทองนะครับ เหมาะแก่การใช้งานในครอบครัวมากๆนะครับ ดูแลง่ายมากๆนะครับ ตัวนี้นะเนี่ยครับชุดแต่งนะครับของตรงรุ่นโรงงานเลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับริ้วรอยแทบจะไม่มีเลยนะครับ น้อยมากๆนะครับที่จะนะครับริ้วรอยถือว่าน้อยมากนะครับ สีนี่ผมตีให้ 90% ขึ้นนะ เงาฉ่ำทั้งคันนะครับ ผมตัวนี้นะ ด้านขวานะครับ ให้ชมมันก่อนเลยนะครับหล่อมากๆนะครับ สีอาจจะมีสะท้อนนิดหน่อยนะครับ แสงนะครับโอเคครับ นี่นะครับ ด้านซ้ายนะครับ สภาพสวยนะครับสวยมากๆนะครับแม็กสวยนะครับ ผิวพรรณสวยงามนะครับ น่าใช้มากๆครับตัวนี้นะรถรุ่นนี้นะครับดูแลง่ายนะครับ ไม่จุกจิกนะครับ อะไรถูกนะครับ ใช้งานยาวๆดูแลดีๆ ใช้อีกยาวนะครับ หลายปีเลยครับ สภาพพร้อมใช้เลย ชุดแต่งก็หล่อนะครับ ตัวนี้นะ สีสันสวยงามนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ภายในนะครับสวยมากๆนะครับ แผงข้างประตูสวยใสเลยนะครับ ตัวข้างประตูนี่นะครับ สีไม่ซีดนะครับ เป็นลายนะครับ ลายผ้าสวยๆเลยนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ตัว S ไมล์ดิจิตอลนะ ตัวนี้นะครับ เบาะนะครับสวยมากนะครับ ขึ้นลงนะครับน้อยมากนะครับ เบาะถือว่าสวยมากเลยนะครับ ผมถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับ ผิวพรรณสวยงามมากๆนะครับนี่ครับไมล์นะครับ รุ่นนี้เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ วิทยุแอร์ใช้งานได้ครบทุกอย่างสมบูรณ์มากนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ สวยกริบเลยนะครับ ผมตัวนี้นะ มีแอร์แบ็กครบนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนี้เลยนะครับผม S นะครับไมล์ดิจิตอลแท้วิ่งน้อยนะครับ 200,000 กว่าโลเองนะครับ อันนี้นี่ครับ ใครหาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ภายในนะครับสะอาดเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ สวยเลยนะครับ ถือว่าสวยมากๆนะครับ เบาะอะไรครบนะครับ สะอาดมากสีไม่ได้ซีดนะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แสงสะท้อนนะครับ ตัวจริงสวยเลยนะครับเนี่ยครับ ผ้าเบาะไม่มีขาดนะครับ บอกเลยนะครับ เป็นผ้ากำมะหยี่นุ่มนะครับเนี่ยครับนุ่มมากนะครับ ตรงรุ่นของเขาเลยนะผ้าเบาะสวยมากนะครับ เนี่ยครับสะอาดมากๆนะครับ เห็นแสงสะท้อนนะครับ เป็นแค่แสงนะตามเนี่ยครับที่เป็นเงาสะท้อนนะครับเนี่ยครับผมภายในสวยมากเลยนะครับ ผมไม่มีขาดอะไรเลยนะครับ เบาะนุ่มฟูแน่นหมดเลยนะครับ นี่นะครับด้านหน้านะครับ ให้ชมเครื่องกันก่อนนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ เครื่องนะครับเนี่ยครับ สภาพนะครับไม่มีเยิ้มนะครับ สวยมากๆนะครับ เครื่องเดิมนะครับ ไม่เคยแก๊สนะครับ ผมตัวนี้นะครับ สภาพสวยพร้อมเลยนะครับ เบ้าโช้คอาร์คเอิร์กเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ เบ้าโช้คเดิมมอกอยู่ครบหมดนะครับ ตัวนี้นะ เครื่องนะครับไม่มีเยิ้มนะครับ ทุกอย่างเดิมสวยหมดเลยนะครับ วิ่งน้อยด้วยนะครับ สวยมากๆนะครับโอเคครับ นี่นะครับ ด้านท้ายนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับ ซ้ายขวาสวยมากนะครับ สเกิร์ตหล่อเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ตรงรุ่นหมดนะ ฝากระโปรงนะครับ ท้ายเดิมๆเลยนะครับ ผมตัวนี้นะ ภายในกว้างขวางนะครับ สะอาดเลยนะครับ ปูแผ่นปูนะครับ ตรงรุ่นนะครับ เป็นปูถาดรองสวยงามมากนะครับ เนี่ยครับกว้างขวางมากๆนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวให้ชมนะครับ เนี่ยครับ เดิมนะครับ ทุกอย่างนะครับเนี่ยครับ ท้ายนะครับ เดิมรอยอาร์คเดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดนะคันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับเนี่ยครับไม่เคยเจาะแก๊สไม่เคยอะไรแก๊สเลยนะครับ ท้ายเดิมๆทุกอย่างนะครับยางอะไรอยู่ครบหมดนะครับ ได้เดิมสวยมากๆนะครับ ตัวนี้นะยางนะครับ ถาดปูพื้นให้ครบหมดเลยนะครับ ผม ครับมาดูภายในกันนะครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับคอนโซลสวยๆนะครับไม่มีแตกหักอะไรเลยนะครับไมล์วิ่งแค่ 203,000 เองนะครับตัวนี้นะไมล์แท้แน่นอนนะครับตัวนี้นะครับสภาพพร้อมใช้งานมากๆมาดูเกียร์นะครับเกียร์นะครับถอยหลังนะครับไม่มีรอนะครับเข้าชิดนะครับเดินหน้านะครับ ไม่มีรอนะครับไม่มีกระตุกนะครับเข้าชิดรถไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอรอบรอร้อนนะครับตัวนี้นะส่วนนี้นะครับเป็นกระจกนะครับซ้ายหน้าหลังนะครับขึ้นลงปกติเลยนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับก็ขึ้นลงนะครับหน้าหลังปกติเลยนะครับผมใช้งานได้ครบทุกบานนะครับออโต้นะครับผมตัวด้านขวาคนขับนะครับตัวนี้นะ ผมใช้งานหมดครบทุกอย่างนะครับกระจกข้างนะครับตัวนี้นะครับปรับเลนนะครับไฟฟ้านะครับปกติเลยนะครับขึ้นลงซ้ายขวาปกติทุกอย่างนะครับ นี่ครับใช้งานได้เลยนะครับผม ฝั่งขวานะครับใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับตัวนี้ครับปรับเลนได้ปกติเลยนะครับเป็นเลนออโต้กระจกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพาไปลองขับออกถนนเลยนะครับเนี่ยครับรถขับดีมากๆนะครับขึ้นลูกระนาดนะครับไม่มีดังนะช่วงล่างดีนะครับเกาะถนนดีมากนะครับไม่มีกุกกักให้กวนใจเลยนะครับการขับขี่นะครับนุ่มนวลนะครับเกียร์เข้า smooth ทุกเกียร์นะครับตัวนี้นะครับขับดีมากๆเกาะถนนดีเยี่ยมเลยนะครับเนี่ยครับ รถช่วงล่างแน่นนะครับ ไม่มีดังนะครับขับสบายนะครับเดินทางไกลได้สบายเลยนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะตัวนี้นะครับทุกอย่างสมบูรณ์มากๆนะครับดูครับเดี๋ยวยังไงนะครับเราไปชมกันอีกทีท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมสรุปรายละเอียดให้ทราบอีกทีนะครับขอบคุณครับผม โอเคครับก็ทั้งหมดนะครับมาแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับตัวนี้เป็นปีรถ 2004 นะครับเป็น Vios นะครับ 1.5 ตัว S นะครับตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับตัวไมล์ดิจิตอลนะครับคือตัวท็อปสุดนะครับ ตัวนี้นะรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับย้ำนะครับว่าไม่เคยติดแก๊สรถคันนี้วิ่งแค่ 200,000 กว่ากิโลเองนะครับสภาพนี่สวยมากๆนะครับสีผิวพรรณผมตีให้ 90% ขึ้นเลยนะครับเงาฉ่ำทั้งคันนะภายในนะครับเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมจากโรงงานสวยมากๆนะครับไม่มีขาดไม่มีล้มนะสภาพเบาะแน่นฟูทุกตัวเลยนะครับคันนี้นะครับช่วงลงช่วงล่างเกียร์นะครับสมบูรณ์หมดนะครับพร้อมใช้มากๆนะครับตัวนี้นะครับเอกสารครบพร้อมโอนนะครับภาษีนะครับเพิ่งหมด เดือนไปนะครับเพิ่งหมดเดือนปี 67 นี้ไปนะครับเพิ่งหมดไม่กี่เดือนถ้าลูกค้าจบเต็มนะครับยังไงเดี๋ยวผมจัดการต่อให้นะครับโอเคครับคันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับย้ำไม่เคยติดแก๊สสภาพนะครับพร้อมใช้มากๆนะครับภายในสวยนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะทุกอย่างสมบูรณ์มากๆนะ ชุดแต่งครบหมดเลยนะครับใครที่หารถใช้งานบ้านเดิมๆอย่างนี้นะครับเอาไปใช้คันนี้ไม่ผิดหวังนะคันนี้ผมเปิดราคาไว้แค่ 99,000 บาทเท่านั้นนะใครที่สนใจนะครับโทรมาได้เลยนะครับ24 ชั่วโมงนะเบอร์ผมอยู่ด้านบนนะมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศเหมือนเดิมใครที่ไม่สะดวกนะครับ โอนเงินนะครับยังไงผมมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พิเศษนะครับมีเฉพาะช่องเราแน่นอนครับโอเคครับคันนี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับว่าเป็น 1.5S ตัวท็อปสุดไมล์ดิจิตอลนะครับยังไม่มีเจ้าของฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ